สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับรายการ ChargeBreak Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวการ์ดไฟ Vanguard ภาษาไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวสกิลต่างๆในชุด VGT-TD14 ที่เคยรีวิวไปคราวที่แล้วนั่นเองครับผม สำหรับพวก trigger กับเกรดศูนย์นั่นไม่มีเอฟเฟกต์หรือพวกตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร ผมขอผ่านไปเลยเนาะครับผม เรามาเริ่มกันที่เกรดหนึ่งตัวแรกกันเลยดีกว่า เกรดหนึ่งตัวแรกคือ Seeker แห่งความชอบธรรมกันการเรนนะครับผมกับสกิลที่ว่าเมื่ออยู่ช่อง rear guard นะครับผมอยู่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับบวก 2,000 ก็เหมือนอะตีปุ๊บบวก 2,000 ก็คือตี 9,000 นั่นเองครับ ก็นับว่าดีมากใช้ได้เหมือนกันครับผมกับตัวนี้นะครับ ขอผ่านกันเลยนะครับ ใบต่อไปเป็น Seeker แห่งความยุติธรรม ซินริกนะครับผมก็กับสกิลที่ว่าเมื่ออยู่ช่อง rear guard เหมือนกัน แล้ว van ติดชื่อ Seeker นั่นเองนะครับผมก็ เมื่อตีไปถ้า van ติดชื่อ Seeker unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 ก็คือตี 10,000 นั่นเองครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูเนาะตัวนี้ก็น่าจะใส่อยู่แล้วแหละ ครับผมผ่านกันเลยลองมาต่อกันที่เกรดหนึ่งไปต่อไป ครับผม กับ Seeker Youthfulness นะครับผมกับสกิลที่ว่า X Active นะครับ ขอเตรียม Counter Blast ไว้ก่อน Counter Blast 1ใบ unit นี้ได้รับพลังบวก 1,000 จนจบ turn นะครับ ก็คือ อ่ะ คว่ำ1บวก 1,000 คว่ำ1บวก 1,000 ก็คือจะสามารถใช้กี่ครั้งก็ได้ตามจำนวน Counter Blast กันนะครับผม ผ่านกันเลยก็นับว่าจะทำให้ boost ได้แรงเหมือนกัน ครับผ่านกันเลยกับ ยูสจังนะครับผม ทำไมต้องเรียกยูสจังวะ เอาละใบต่อไปเป็น Seeker Rune Eagle นะครับผมกับสกิลที่ว่าเมื่อ unit นี้ boost ให้ vanguard ถ้า vanguard ของคุณอยู่ในสภาพ Legion unit ที่ถูก boost ได้รับพลังบวก 4,000 จนจบการต่อสู้นั่นเอง ก็คืออ่ะ เดี๋ยวขอ Legion ไว้ก่อน เอาเป็นคู่ นี้แล้วกันเนาะ คู่หมื่นวลิลา เดี๋ยวจะอธิบายให้ทีหลังว่า Legion ยังอีกรอบ แต่ก็เคยอธิบายไปเมื่อคลิป เมอร์วิด้าสู้กับเมอร์วิด้าแล้วนะครับผม ช่างมันเถอะไม่ต่อกันไม่เป็นไร ก็นี่นะครับ Rune Eagle boost ไป van อยู่ในสภาพ Legion โจมตีไปบวกหมื่นก็เท่ากับ boost หมื่นนั่นเองครับผม สกิลอะไรก็จะติดติดกันตามไปนะครับ สำหรับ Rune Eagle ผ่านกันต่อเลย ครับเรามาต่อกันที่ เกรด2กันเลยดีกว่านะครับกับ Seeker แห่งการยั่วยุ Blue Metal นะครับผม ครับ Blue Metal กับสกิลที่ว่าเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณอยู่ในสภาพ Legion unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก 4,000 ก็คือตีหมื่นนั่นเอง เอ้ย ตี12,000 van อยู่ในสภาพ Legion ครับผม ก็ถ้า van อยู่ในสภาพ Legion นะครับ ตีไปบวก 4,000 โอเค ก็นับว่าแรงมาก คือตี12,000แทนตัวติดชื่อ Seeker ได้เลย ครับผม ขอให้มันอยู่ก่อนนะ ใบต่อไปเป็น Seeker แห่งการเบ่งบาน เฮล เชลดิลนะครับผม อ่านผิดอย่างไรขออภัยเชลดริกนะครับผม กับสกิลตี12,000เหมือนกันนะครับ คือ เมื่อ vanguard ของเราติดชื่อ Seeker พลังโจมตีของการ์ดใบนี้บวกอีก 3,000 นั่นเอง ก็ van ติด Seeker ตีไปบวก 3,000 เท่ากับตี12,000นั่นเองครับผม ก็ผ่านกันไปเลยนะครับ สกิลนี้หลายคนคงเคยเจอกันแล้วครับ แล้วก็ใบต่อไปเป็นบอลเกา Seeker นะครับผม กับสกิลเมื่อ unit นี้ทำการ intercept unit นี้ได้รับ shield บวก 5,000 จนจบการต่อสู้ครับผม ก็คือ unit เนี้ยมันจะเป็น Special Intercept นั่นเองก็คือเมื่อเซฟไปบวกหมื่นก็เท่ากับ การ์ดมือนั่นเองครับผม หลายคนก็เคยเจอกันแล้วให้มาแทน PG ก่อน และเกรด2ใบสุดท้ายตัวหน้ากล่องของเราก็คือ Blaster Blade Seeker นั่นเองครับผม ขอเตรียม Counter Blast ไว้ก่อนเนาะ กับสกิลที่ว่า เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น ขออภัยครับ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Seeker อยู่ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าหรือสูงกว่าของคู่แข่ง 1 ใบ ก็คือเมื่อลง van ติด Seeker คว่ำ1ยิง 1 นั่นยิง 2 หรือสูงยิงเกรด1ยิง 1 ใบที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่านั่นเองก็นับว่าค่า cost ถูกกว่า ตัวเก่าๆอย่างมากเลยครับผม ผ่านกันเลยนะครับกับ Seeker จากกับ Blaster Blade Seeker ขอเตรียมเขาใบนี้ไม่ได้ดิ ต่อไปก็มาตัวนี้เลยดีกว่าที่อยู่นี้เลย กับ Seeker แห่ง Seeker ดาบแห่งความ หลัง ลับขออภัยครับ Seeker ดาบแห่งความหลัง วอลทีเทิร์นนะครับ กับสกิลบนกันนะครับ Legion นั่นเองกับ Seeker พรสวรรค์ธรรมชาติวอลร็อกนะครับผมก็ การ Legion ก็ต้องนำการ์ดใน drop zone แค่เป็นวิธีพอนะครับผม โอ้ยขออภัยครับ อาจจะวน trig วน PG หรือวนอะไรก็ได้นะครับ วน4ใบกลับเข้ากอง จากนั้นหาคู่ mate ก็คือ คู่ที่มัน ระบุเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีดาบต่อกันภาพไม่จำเป็นต้องต่อกันนะครับ ขอแค่เป็นชื่อการ์ดที่ระบุเอาไว้ ครับผมนี่ก็คือใบนี้นะครับ ที่การ์ดใบนี้ระบุไว้ ก็ทำการ Legion ได้เลย ครับผมเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็สับกองอะไร skill ก็ว่ากันไป อันนี้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ มันก็จะมี van Legion เกรด3 3นะครับ เกรด3กับเกรด3อะไรอย่างนี้ เอาละครับ เรามาดูกัน skill ต่อไป skill เมื่ออยู่ช่อง Vanguard นะครับ skill auto เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองครับผม แล้วถ้าเรามาดู skill ต่อไป ถ้าใบนี้อยู่ rear guard เมื่อตี van บวก 2,000 เท่ากับตี 12,000 ครับผม ผ่านกันเลย ช่วงนี้ร้อนมาก hot head สุดๆ บน เรามาต่อกันที่เกรด3ใบต่อไปกันเลยดีกว่ากับซีเกอร์เพลิงสีคำพารามิสนะครับผมกับ skill ช่องอยู่ auto อยู่ช่อง rear หรือช่อง van ก็ได้นะครับผม ก็เมื่อโจมตีปุ๊บ คว่ำ1บวก 3,000 เป็น skill ที่จะให้มาอยู่แล้ว ก็สามารถคว่ำได้เพียงทีเดียว ไม่สามารถคว่ำแบบ 2-3 ใบทีเดียวได้ คว่ำ2บวก 6,000 ไม่ได้นะครับ คือ คว่ำ1บวก 3,000 เลย แค่นี้แต่ถ้า stand อีกก็ต้องคว่ำอีกรอบนะครับผม แค่นี้เนาะแล้วเรามาต่อกันที่เกรด3ใบสุดท้ายกันเลย กับ ซีเกอร์ ชาเครสวิงเกลนะครับชาเครสวิงเกล การ skill บนก็คือการ Legion กับซีเกอร์กับแลสเบสซีเกอร์นั่นเองครับผม แล้วเรามาต่อกันที่ skill ต่อไปเลย เมื่อ unit นี้ทำการ Legion ค้นหาการ์ดเกรด2หรือสูงกว่า ที่มีคำว่าซีเกอร์ในชื่อการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองการ์ดคุณ ก็อาจจะเมื่อ Legion ปุ๊บ ลงนี่มาเพื่อตีหรือลงตัว SF อะไรมาก็ได้ เพื่อให้เป็น ตัวเล่นต่อไปนะครับผมก็ skill มันจะมีแค่นี้เนี่ย skill หลักๆเมื่อ Legion เรามาต่อกันที่เมื่อ skill ล่างนะครับ auto เหมือนกัน เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard unit นี้ได้รับบวก 2,000 ถ้าตีเดียวก็ได้ 2,000 แต่ถ้าตีคู่ก็ได้ 22,000 นั่นเองครับผม แล้วก็ Legion จะทำการตี สลับนี่จะตี 20,000 นะครับ คู่ที่แล้วก็จะตี 20,000 บางตัวจะตี 21,000 หรือ 22,000 ครับผม สำหรับวันนี้ก็จบการ ด้วยการรีวิว skill ของ Vanguard ชุด VGT TD14 นะครับสำหรับชุด TD15 ก็จะรออีกสักครู่นะครับ และ CP16 ก็จะรีวิวให้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้บอยด้วยนะครับ บาย